แร็คหลังคาNISSAN_URVANนะคะ NV350 ค่ะ คันนี้นะคะติดตั้งตัวถาดทรง RR03 สีบรอนซ์นะคะ ขนาดหน้ากว้างอยู่ที่1เมตร20 พร้อมด้วยความยาวของตัวถาดที่ 3 เมตรนะคะคานขวางนะคะ ตัวนี้นะคะหนาแข็งแรงมากๆเลยเป็นคานขวางทรง RB 01 สีบรอนซ์นะคะ ใส่ยางด้านบนเรียบร้อยนะคะ พร้อมด้วยขาจับที่ตรงรุ่นนะคะ ทั้งหมด 4 ช่วง 4 ตำแหน่งเลยนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็แข็งแรงมากๆเลยนะคะ ทาง SCR ราชาแร็คหลังคานะคะ จะมีชุดคานขวางชุดขาจับชุดตัวถาดสำหรับรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อ และก็มีให้เลือกหลายรูปแบบหลายรูปทรงเลยนะคะ และจุดเด่นของทาง SCR นะคะ งานของเขานะคะจะเน้นอลูมิเนียมที่คุณภาพหนาแข็งแรงนะคะ แน่นอนค่ะว่าติดตั้งไปต้องใช้งานได้จริงนะคะ เห็นไหมคะ อย่างคันนี้นะคะ ติดตั้งออกมาแล้วสวยมากๆเลยนะคะ แข็งแรงแน่นอนค่ะ และใช้งานได้จริงแน่นอนนะคะ ตัวนี้นะคะย้ำนะคะว่าเป็นตัวถาดนะคะ ทรง RR นะคะ 03 สีบรอนซ์นะคะ ขนาดหน้ากว้างอยู่ที่1เมตร20 ความยาวของตัวถาดอยู่ที่ 3 เมตรนะคะ พร้อมด้วยคานขวางทั้งหมด 4 ช่วง 4 ตำแหน่งเลยนะคะ ขาจับที่ตรงรุ่นไม่ต้องเจาะตัวรถเลยนะคะ อาจจะเรียนให้คุณลูกค้าทราบว่าตัวถาดของทาง SCR เนี่ยคุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้อย่างเช่นอยากได้หน้ากว้างเท่าไหร่ความยาวเท่าไหร่นะคะ ทางเราสามารถจัดให้คุณลูกค้าได้ตามความต้องการเลยนะคะ นะสวยงามมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญติดตั้งไปต้องใช้งานได้จริงค่ะ อลูมิเนียมหนาๆแบบนี้นะคะ มีที่นี่ที่เดียว SCR ราชาแร็คหลังคาเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ เรามีบริการจัดส่งให้คุณลูกค้าถึงที่คุณลูกค้าสามารถติดตั้งเองได้เลยนะคะ รอรับสินค้าอยู่ที่บ้านได้เลยนะคะ คุณลูกค้าสามารถติดตั้งเองได้ ถ้าติดตั้งไม่ได้ยังไงนะคะ เรามีทำการวิดีโอคอลสอนติดตั้งจนเสร็จสิ้นเรียบร้อยแน่นอนค่ะ ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรนะคะ เราก็จะมาอัปเดตให้คุณลูกค้าได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆเลยนะคะ สนใจแร็คหลังคานะคะ คิดถึงแร็คคิดถึงเรานะคะ SCR ราชาแร็คหลังคา ยินดีดูแลยินดีบริการยินดีรับใช้คุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ ฝากติดตามให้กำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ